ให้ใครถูกรังแกแล้วก็ไม่ชอบถูกนั่น
ยายเข้าใจว่าตานี่ ไปให้รื้อบ้านตัวเอง เออ รักบักพลเกินไป
อืม
เออ ว่าเขาจะมารื้อสังกะสีแล้วก็แล้วก็จะมา จะมาอะไร แล้วก็แจ้งเขามารื้อบ้านตัวเอง
ครับ
ตาไม่ใช่หมานะ
ครับ
อืมถ้ารื้อต้องรื้อทั้งหมด ตาว่าอย่างนี้
ครับ
แม่ชมพู่ว่ายังไง หรือทั้งอำเภอได้ เอาไปเลยทั้งอำเภอได้ไปเลย เอาไปเลยทั้งอำเภอเอาเอาไปเลย
ครับ
หรือไปเลยทั้งอำเภอ เออทั้งจังหวัดหรือไปเลย ตาไม่ว่า ขอแต่ว่า
ครับ
อย่าเลือกที่รักมักที่สั่ง
ครับ
อืม ตาเคยทำคลิปฝากกรมทางหลวง ใครร้องเรียนอะไร ช่วยพพิจารณาหน่อย
ครับ
อืม วันนี้ตาไปอบรมเลือกตั้งพยาบาล
ครับ
ไป เขาให้ถ่ายเราถ่าย เขาไม่ให้ถ่ายเราไม่ถ่าย ไม่ก้าวก่าย อืม ตาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
โอ้โห เรารักยายแทบจะตายแล้วยายอืม
อืม
ซื้อลิ้นจี่ซื้ออะไรไปฝากเตะทิ้งอ่ะ
อืม
อืมน่า
เข้าใจเข้าใจ
เนาะ
เข้าใจตา
ไม่มีก็ไม่ตายดอกเมีย
ให้กำลัง ให้กำลังใจตาให้ตาสู้ๆเด้อให้ตาสู้ๆตาตาทำตาทำมันฝันถูกต้องตาไม่ต้องกลัวอะไร
อืม สู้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 อืม ใช่สู้ ไม่เป็นไรสู้
นะตาทำมันฝันถูกต้องไม่ต้องไปกลัว
F FC ก็
อืมได้
อืม ตาทำความถูกต้องตาไม่ต้องกลัวเธอตรงนี้อืม
อืม ไม่เป็นไรเรา อืม
FC ก็เป็นห่วงตาเยอะอยู่ดูในคอมเมนต์
อืมไม่ เราจน เขารวย ยายรวย เราจน ใช่ไหม
ครับ
ยายยายเอาตาเป็นผัวเพราะอะไร เพราะความสงสาร ยายสงสารตานะ
อืม
ตาเป็นคนอพยพ ตาเป็นคนจน
ครับ
รู้ไหม ตาแต่งงานเพราะอะไร
ครับ
ตาได้เงินมาจากไหน เผาถ่านขาย
ครับ
อืมตาถึงได้เมียนะถ้างั้นตาไม่ได้เลยนะ
ตาขยันไงครับ ตามีความมานะไง
อืม ใช่ ตาขยันทำงาน
ใช่ตาขยันตามีความมานะ
อืมอืมแต่ความมา
ตามีความอดอดทน
เออความมานะ ความมานะ
ใช่ความมานะ
ความมานะ ความมานะ เพราะอะไรเพราะรักเขา
ครับ เพราะเรา
เออ เราจน
เพราะ
เราอยู่ในหุบเขาใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เออ เราไปเจอความความคนรวยกันมา ใช่ไหมเออ
ครับ
นั่นแหละฮะโอ้กลับกลับได้มันหนุ่มเหมือนเดิมเนอะจะไม่ง้อใครเลย อ่าถ้าหล่อมันจ่าเอ็มเนี่ยโอ้ไม่ง้อเล
โอ้ โห
ย ไม่ง้อเลย
หล่อทุกคนครับมาเนี่ย
ไม่ช่างพงเขามีเมียแล้วจ่าเอ็มไม่เคยมีเมียมาเลยอ่าเขาอิจฉา
มีแล้วมีแล้ว
อืมมีแล้วก็ตัดจริง มีแล้วก็จริง มีแล้วก็จริง
นี่นะครับมาชวนตา
อืม
อืมใช่
คุยเนาะ
เออใช่
ใช่
คลายเครียดให้ตา
เออใครเครียดด้วย
ตา มีแล้วก็อยากมีอีก
เออไม่ได้
ไอ้ยะเอาผู้เล่นผู้เล่น
เอาเมื่อวเมื่อคืนนี่ใคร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 ร้องเพลงว่าหลงมักหลงมักเมียเขาน่ะเออนั่นแหละเขายังมาแชร์ในช่องตาเลย
สร้างพงสร้างพง อื
เขายังมาแชร์ในช่องตาเลย
ม ทีมงานหลงฮักเมียเขา
อืม
อ่าทีมงานลงฮักเมียเขาว่าซะต่างประเทศเนี่ยเออ เออ ค่อยบนลงฮักช่างพงดอกค่อยลงฮักเจ้าว่าซานตาว่า
ไอ้ยะ
อย่
อ่
ซา
า
น
า
เออ ค่อยบนลงฮักเราช่างพงค่อยสิลงฮักเจ้าว่าซันตาชาญว่าซันโอ้โห
เออ
เสน่ห์แรงเนอะ
ตาชาญยิ่งแก่ยิ่งหล่อทับในด้วยหวานใช่ไหม
เออ
อื
นี่ครับทีก็
มตายแล้ว
มาให้กำลังใจตานะให้ตา
เสร็จละ
ครับผม
สู้ครับ
ครับ
ให้ตาสู้
ๆตาสู้ๆต่อไป
สู้ๆนะครับ
อยากให้ตามีกำลังใจในการ
ๆครับ ใช่
เออ
นั่น
เลิกแล้วเลิกแล้วร้องไห้เลิกแล้วผ้าขาวม้า
ไม่เป็นไรครับมันมัน
อ่าผ้าผ้าเช็ดน้ำตาแล้วเรียบร้อย
น้ำตาครั้งนี้เป็นน้ำตาครั้งสุดท้ายของตา
ฮะฮะ
จะเป็นน้ำตาหยดสุดท้ายของตา
ไม่ใช่
อืม
ทำไมอ่ะ
ถ้าหากไม่ตายวันไหนไม่ตายเลยยังจะมีน้ำตาอีกนะอ่า
อืม
น้ำตาแก้ปัญหาใจได้ไหม บางครั้งก็ได้
อืม
เออบางครั้งก็อย่างนี้แหละ
ครับ
ป้าก็มาร้องไห้กับตา เออ ไม่ต้องร้องไห้กับพ่อหรอก อืมให้พ่อร้องคนเดียว
อืม
FC เขามาทักทายเยอะแยะเลยอืมสงสารตาครับขอบคุณครับสงสารตา
ครับ
แล้วก็ให้หลงรักตาบ้างนะบ่า
เออ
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 ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
อืม
โอ้เห็นตายิ้มแบบนี้ก็พวกเรา
เมียก็
อืมได้
ก็มีความ
ก็
แล้วได้
สุขเนาะ
มีความสุขแล้วไม่คิดไม่
แล้ว
มีความสุขมีความสุขไม่เครียด
คิดแล้ว คือป้าแกเป็นห่วงตาไงให้ให้เดินมาดูหน่อยบางทีให้มันนั่งคุยกับตาหน่อยกลัว
มัน ใช่ ใช่ เมื่อตะกี้เดินเข้าไปอะไรเนาะในบ้านเนาะไปเอาน้ำ
ตาน้ำดื่ม
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
อ่า อ่าลูกเขยก็ยังยังยิ้มแย่ๆให้ตาเลย อ่านะว่ะ
เออ
อ่า
อย่างนี้จะแย่ให้ตาเลยนะ
อ่ายิ้มแย่ๆเลย
บอกตารู้ใจแล้วเนี่ย
อืม
อืม
รู้แล้ว
ไม่ตา
รู้แล้ว อืม
อืม
ระหว่างลูกเขยกับพ่อตารู้แล้ว
รู้ยังว่าลูกเคยรักตาแค่ไหน
นะ
รู้ยังว่าลูกเคยรักตาแค่ไหน
ยังไม่รู้ว่ารักแค่ไหนนะ
อืม
ยังไม่ได้วัด
ยังไม่วัดเอ
เอ้
เออยัง้ไม่ได้วัด
ยโอ้ยมีมุก
ย
เล่นมุกเล่นมุก
มีมุกเออ
เออโอ้
ไม่มีไม้บรรทัดบ่
นี่มัน
อ่าใช่ยังไม่ได้รู้อืม
เออ
เอิ่มรักไม่รักอะให้ช่างพง
เอา คลิปนี้ที่ตาลงไปเมื่อตะกี้นะ
อืม
ดูแล้ว
อะไรหมื่นกว่าแล้ว
เอ
อ
อ
ื
อ๋อคนดูนะ
ม
ใช่คัด
อืม
อ่า
คัดโฆษณายัง
ขั้นแล้ว
โอเค
ขั้นแล้ว
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
ที่ตาที่ตากับยาย
อ่าอ่าอ่าโอ
เอ่อคุยกันนะ
อ่าครับผม
เคครับครับ
คุยกันคุยกันด้วยภาษารักนะ
อ่
อ่า
เอ อไม่ได้ทะเลาะกันนะ
า
คุยด้วยภาษารักนะ
อ่า
อันนี้คือเขาเรียกว่าลิจจิ้งภาษาคนแก่
ครับ
อ่าภาษาคนแก่อ่า
ครับ
ชอบหึงหวงในในเออรู้แล้วว่ายายรักตามากนะ
ครับ ครับ
เออถ้าไม่รักตาไม่พูดอย่างนี้นะ
อื
อื
ม
ม รู้แล้ว
ไม่ใช่ฟรี
รู้ใจด้วย
รู้ใจก็เป็นกำพวกผมก็เป็นกำลังใจให้ตานะตั้งแต่
ครับ
เออ
เอมทางช่างพง
ครับเป็นกำลัง
อย่า
แล้วพี่
ใจ
อย่าอย่า
ชัย
ครับ
อย่า อย่าไปคิดว่ายายอะไรโกรธตามากนักนะ
ครับ
ครับ
เออ นี่เขาหลงรักตาในในอยู่แล้ว
อืม
อื ม อย่าไปคิดอะไรมากมายยายน่ะ
ครับ
ยายคนสวย
ครับก็ครับคืนนี้ขอให้ตาหลับฝันดีนะครับ
ยายคนสวย
อย่า
ครับโอ้เมื่อคืน
อย่า
เมื่อคืนตกเนอะเกือบตกเลย
ฮะ เกือบตก
ผีผีดึงขา ผีดึงขา
เออ
อ้าว
ละเมอบ่
เอา
อ๋อละเมอละเมอ ผีดึงขาเมื่อคืนเนี่ย
ละเมอ
เอา
นี่นี่เตรียมซองแล้วนี่นี่
โอ
จะไปทำบุญ
้เตรียมซอง
จะจะใส่ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้านี่
อื
เออจะใส่บาตรพรุ่งนี้เช้านี่
ม
ครับตามคลิปนี้ขออนุญาตลง
เออ
อ
คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เออ
ืม
สวัสดีครับ
อืม
ซองละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
เนาะ
ยัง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 
เออ
ยัง
ยังยังเลย
เออ
นะครับ
นี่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 ใส่
นี่ซองโอ
สอง
ใส่
สอง้ละร้อย
ซองละร้อยเลย
ใส่ซองละร้อยเลยนะฮะทุกท่านเนาะ
เออ จะให้จะใส่บาตร
แต่ทางจะทำบุญ
อื
ให้เลยทำบุญทำบุญให้เลย
ม โอ
อุทิศส่วนกุศลเนาะ
ที่
้
ใช่ใช่นี่สามซองเนี่ยไปซื้อมาแล้วเนี่ย
ครับ
นี่ไปซื้อมาแล้วเนี่ยใส่ซองให้
โอ้เตรียมใส่บาตรในวันพรุ่งนี้
ใช่ใช่แล้วก็จะไปซื้อขนมร้านแม่มาต่อยใส่บาตรด้วยก็ซองด้วยพรุ่งนี้เตรียมมันแล้ว
โอ้ ครับ ครับ
อืมไม่เป็นไร
อืมนี่นะ
อืมโอ้
ว่าเมื่อเมื่อคืนก็ฝันร้ายนะฮะ
เออวันร้าย
ละเมอ
เขาผีมาดึงขาเมื่อคืนนี้
ผีดึงขา
อ่าผีมาดึงขาเมื่อคืนนี้
อืม
อืม
พ่อเขาไปนอนในบ้านเถอะ
มือแรกนี่ก็ฝันดีแล้วเนาะ
อืม
อ๋อ
มือแรกเนี่ย
ถ้าหากมีผู้หญิงมานอนด้วยถือว่าฝันดี
เอา
อืม
นะ นะ นะ
โอ้
นะ
โห
อืม
อืม
เออเนาะนี่นะฮะ
นะสู้ๆเด้อตา
อ่ะโอเคตาให้กำลังใจคุณตา
ครับ
ครับ
เห็นตายิ้มแบบนี้ก็โอ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
้ย คร
ขอบคุณครับช่างพงขอบคุณ
ขอับคุณตามากนะ
บครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ไทยชาแนลครับ
นี
ตามากคร
่นะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ับ
เนาะ
ครับ ขอบคุณ
ให้กำลัง
ก็มา
ตามาก
ใจถึง
ให้ครับ ให้
ก็
ให้กำลัง
กำลังใจ
สู้ต่อไป
ใจถึงถึงที่
ถึงที่เลยนะฮะ
นะครับ
เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
อ่าอ่ะ
นะครับ
ขอให้คุณตา
โอ้ยยังโลนใส่
ขอให้
นอนหลับฝันดี
หัววะ
นอนหลับฝันดี
นะนอนหลับฝันดี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นะครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณ
เอา
โอ้แมงแมงแมงเลย
นี้นะทุกท่านเนาะ
เออแมงแมง
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แมงไม่มีอะไรนะ อืม
ครับ
สวัสดีครับ
เอาตาฝันดีเด้อตา
ครับ
ฝันดีตาฝัน
ครับครับ
ครับนอนหลับ
ดีคร
ขอบคุณครับ
ฝันดีนะตาน
ับ
มาให้กำลังใจขอบคุณนะครับ
ะ ครับ ขอบคุณมากนะตานะ ครับก็เป็นความในใจนะครับของตาชาญนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็มาให้กำลังใจตาชาญเนาะนะครับ ให้สู้ๆต่อไปนะครับ ก็ผ่าวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะครับ。